เอา พ้อกันอีกแล้วพี่น้อง ตากข้าว คักบ่บัดฝนมา แตกอึ้มบ่บัดนี้ โอ้ ข้าวเต็มเดิ่นวัด ฝนมาแล้ว ตากข้าวกัน ห้ำข่อยจังได๋ ห้ำเจ้าหั่นตั๊ว
มาเบิ่งเด้อพี่น้อง มาเบิ่งคนเอาบุญ
เออ เอาบุญ
แต่ว่าไปส่งงานศพ ส่งสการแล้ว มาเอาบุญต่อมาดิ
เอาบุญต่อมา เอาบุญต่อ โอ้ย แต่มันคักแฮงเนาะบัดเนาะ ม่วนคักกบทีบ เออ พวกเนี้ยฝนมาแล้วบัดนี้ มืดมาแล้วบัดนี้ โอ้ย คักคักมื้อนี้
เดี๋ยวบ่ทันเห็น
มันตกเทียมๆ ฝนเทียมเนาะ ฝนเทียมก็ตกเทียมๆ มันว่าล่ะ มันตกเทียมๆ มาเบิ่งมันเก็บข้าวกัน มันฝนตกห้ำ ฝนมืดมาแล้ว ตกห้ำแล้ว ฝนตกห้ำแล้ว ตกห้ำข้าวแล้ว ปีนี้คือเป็นจังซี่เนาะ ข้าวอยู่วัดหลายกว่าอยู่นา อยู่เดิ่นวัด เก็บกันนะเรื่องพึ่งพืช ฝนมา คลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะครับ